สวัสดีค่ะ มาพบกับ LPS Toy Shop วันนี้เราจะมารีวิว ของที่เราทำเองหมดเลยนะคะ ก็อย่างแรกก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ อันนี้รายละเอียดดีมาก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง และอันนี้ก็เป็นโทรศัพท์ อันนี้เราทำจากกระดาษสีนะ สีแดงๆเนี่ย แล้วหน้าจอมันก็มืดมิด และอันนี้ก็เป็นลาย สีสวยงาม แล้วก็ <coughs> สีขาวอันนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์แต่ยังไม่มี กล้องถ่ายรูปตรงจุดนี้ ต้องเอาปากกามาเขียนเป็นจุดแบบนี้ ถ้ากล้องมันไม่โฟกัสก็ต้องขออภัยด้วย นี่นะคะโฟกัสแล้ว แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ของเราหน้าจอมันก็จะเป็นสีน้ำเงิน แค่นี้แล้วก็เป็น คอมพิวเตอร์ แล้วก็ด้านหลังมันรายละเอียดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมไปดู LPS Toy Shop ตอนของว่างนะ บ๊ายบาย